สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีงานของ Matchbox นะเป็นเจ้า BMW นะครับ i8 ซึ่งจริงๆก็จะไปหาเจ้า Hot Wheels อะไรเนี่ยแหละนะครับ แต่เห็นช่วงนี้ Hot Wheels ไม่ลงเซเว่นเลยนะครับ ก็เลยเอาเจ้า Matchbox มาให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือเจ้านี่ครับ BMW นะครับ i8 นะครับงานของ Matchbox เห็นไหม แพ็กเกจสวยงามนะครับรถแหกแพ็กดู นี่นะครับก็คือตัวรถของ i8 นะครับ ดูใต้ท้องกันก่อนเนาะนี่ครับใต้ท้องนะครับ อะไรเนี่ย16 BMW i8 นะครับ Mattel งานของ Matchbox เห็นไหมครับนี่ครับ Make in Thailand นะนี่ครับมีรูปช้างด้วยนะสเกล1:64นะครับ พื้นท้องก็เป็นพลาสติกนะครับคันนี้อ่ะดูตัวรถกันดีกว่านะครับ โอ้โห ด้านหน้านะครับ สวยงามเลยนะครับ กระจังหน้านะครับสไตล์ BM นะนี่ครับ มีเจ้าจมูกนะครับรูจมูก2รูนะครับ ตัดขอบด้วยสีฟ้าภายในนะครับทำสีดำนะ ตรงป้ายทะเบียนนะครับ ก็ติดดีคอทำมาสวยงามนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเลขเนาะตรงกันชนหน้านะครับ ตรงลิ้นหน้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นชิ้นเดียวกับพื้นท้องเนาะเป็นพลาสติกสีเทามานะครับ ไฟหน้าก็ทำการติดดีคอมาได้สวยงามเลยนี่เห็นไหมถือว่ารายละเอียดดีนะครับกับงาน Matchbox ราคา 99 บาท ช่องฝากระโปรงนะครับ ก็มีตัวระบายความร้อนนะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นอะไรนะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์ของเจ้า i8 จะอยู่ด้านหลังเนาะหลังคานะครับก็จะเป็นหลังคาแบบหลังคาแก้วเลย panoramic เห็นไหมนะครับ เป็นชิ้นเดียวนะ เป็นพลาสติกใสยาวมาจนถึงฝากระโปรงท้ายเลยนี่ครับ สวยๆนะครับภายในนะครับชุดเบาะนะครับก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับเทาอ่อนๆเนาะคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ เป็นรถแบบสีที่นั่ง ด้านข้างนะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างมาให้ทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมสวยงามนะครับ นี่ครับผมตัวล้อนะครับเป็นล้อพลาสติกนะครับ ลายเส้นกี่เส้นเนี่ย10 หรือ 12 ก็ไม่รู้นะครับ เป็นสีโครเมียมด้วย ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับล้อของ Matchbox ถือว่าสวยงามนะ ประตูนะครับก็จะเป็นทรงแหลมขึ้นมานี่นะครับคันนี้เปิดไม่ได้เนาะถ้าเปิดได้น่าจะเท่น่าดูนะครับ เพราะคันนี้เปิดแบบอะไรนะ Butterfly Door เนาะกลางแบบปีกผีเสื้อน่าจะสวยงามน่าดูนะครับ นี่ครับลายเส้นรายละเอียดนะครับคีบรีดลมอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าให้รายละเอียดมาดีทีเดียวนะครับ ด้านท้ายโอ้โหด้านท้ายน่าเสียดายเนาะไม่ติด decal ไฟท้าย ไม่ติด decal โลโก้อะไรมาให้เลยนะครับ ต่างกับด้านหน้าเลยเนาะให้มาเต็มเลยนะครับ ด้านหลังดันไม่มีเลยนะครับ ก็จะดูแบบกลืนๆเรียบๆไปนะครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายไปหน่อยนะนี่ครับผม วันนี้นะครับก็เอาเจ้า BMW นะครับ i8 ของ Matchbox นะครับมีจำหน่ายใน 7-Eleven เนาะคันละ 99 บาทนะครับสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะครับช่วงนี้เห็นเอามาลงเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ